สถาปัตยกรรมสำคัญในกรุงรัตนโกสินทร์มีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันตามคำที่ใช้เรียก ได้แก่ ปราสาท หมายถึงเรือนหลวงที่มีหลังคายอด พระราชมณเฑียรหรือพระมหามณเฑียรเป็นเรือนหลวงที่มีหลังคาจั่ว มีช่อฟ้าและหน้าบัน พระที่นั่งคือเรือนหลวง ส่วนพระที่นั่งโถงหมายถึงพระที่นั่งโล่งไม่มีฝา พระตำหนักเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ ส่วนตำหนักจะเป็นที่ประทับของพระราชวงศ์หรือกุฏิของสมเด็จพระสังฆราช พลับพลา หมายถึงที่ประทับชั่วครั้งคราวสำหรับรับรองพระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์ พระที่นั่งชุมสายเป็นพระที่นั่งสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีประทับในงานของทหาร ลูกเสือ และงานพิเศษบางโอกาส ลักษณะเป็นแท่นสี่เหลี่ยม ดาดด้วยหลังคาผ้าระบายสามชั้น มีสายไหมห้อย